สวัสดี เอ่อ เขียดผู้มีแขก เอ้ย แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะ เอ่อ วันนี้คุณกำลังรับชมรายการ XsonSkyler นะครับ ก็กลับกันมาอีกรอบหนึ่งนะ สำหรับเพื่อนขอมาสำหรับเพื่อนที่โรงเรียนชื่อ เอ่อ โมบายนั่นเองนะครับ โมบาย เนาะ โอเค ก็กลับกันมา part ที่สองแล้วก็เห็นมีน้องนะครับ น้องที่เขียนใน เอ่อ ที่เขียนนะครับบนใต้ description นะครับ เอ่อ ใต้ description นะ มาถามว่าเมื่อไหร่คลิป เอ่อ part สองจะออกนะครับ ก็ออกมาให้ดูแล้วนะครับ ตรงนั้นอะไรวะ โอเค ก็หลังจากตอนนั้นก็โอ้โห เกือบตายนะครับ โอเค แล้วก็จะไปเล่นดูนะฮะ เออ แล้วมา มาเล่นต่อแล้วกันเนาะ โอเคครับ เอ่อ วนจนทั่วก็ เนี่ยเข้าฝั่งนี้ได้ฝั่งเดียวเหรอ เฮ้ย ฝั่งนี้เปิดไม่ได้อะ อ๋อ มันมีประตูอยู่ประตูหนึ่งเนาะ โอเค เล่น เอ้ย ขอเล่นคอมพิวเตอร์บ้างดิ พอดีคอมพิวเตอร์กากเนาะ สงสัยที่นี่น่าจะ เล่นดี โอเคนะฮะ โอเค ซี พี ยู อย่างเล็กอะ่ะ ก็ ไม่มีอะไรให้เก็บเลยเหรอ ก็โอเคนะ คลิป เอ่อ คลิป อืม เป็นคลิปการ์ตูน ไม่ ไม่ ไม่ใช่การ์ตูน เป็นเกมบูลลี่นะ บูลลี่อะไรก็ไม่รู้ที่มันถ่ายที่โรงเรียนเนาะ มันอ่านว่าบูลลี่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เอ่อ พอดี เอ่อ จะมี part แรกแล้วนะ part แรกจะออกแล้วนะครับ หลัง พอลงคลิปนี้เสร็จ part part แรกของบูลลี่ก็ออกนะฮะ โอเค มันมีอะไรมา document เหรอ Merge of System Project เอ่อ มีคนไข้หมายเลข หนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับ อายุ สามสิบสอง ปี เป็นผู้ชายเนาะ เออ เป็นคนบ้าเหมือนกันมั้งครับ ไม่ก็ไม่ถือกับบ้าหรอกเนาะ โอเค เราไปกันเลย เฮ้ย มันขยับอ่ะ มันขยับอะดูดิ ต่อยเลย ต่อย ต่อย โอเคนะ มันคงจะไม่ทำอะไรเราเนาะ โอเค เป็นไรนั่งเกาหน้ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า ดูอะไรเนี่ย ฮะ ดูกระจกที่พังแล้วเนี่ยนะ ทีวีที่พัง อยากรู้จริงๆใต้นี้มันมีอะไร ก็ไม่มีนะ มีแค่รูอ่ะ เออ ดูดูหน้า ดู ดูหน้าคนนี้ดิ ไปทำศัลยกรรม เออ ไปทำศัลยกรรมใหม่เถอะ พูดเลย หน้าตาแย่เนาะ โอเค ขาเป็นอะไรอะครับ โอ้โห ขาเป็นอะไรอะ ไปปรับปรุงขา คนนี้ก็ปรับปรุงหน้านะ คนนั้นก็โอเคแล้ว แต่แค่สมองเสื่อมไปนิดนึงนะ โอเค เราเดินทะลุได้ด้วยเหรอ หุยคนคน หุย ตกใจ คนตาย โอ้โห ตายยังวะ กลัวคนเดินตามหลังอะ ตายแล้วนะ มีเลือดเต็มเลยเนาะ อะไรเนี่ย คีย์การ์ดเหรอ เอ่อ มันคือคีย์การ์ดนะฮะ คีย์การ์ด โอเค เรามีคีย์การ์ดอยู่ในตัวแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ถ่านไฟฉายอ่ะ ทำไมมันลงไม่ได้ มันเป็นกระจกเหรอ โอเค ตรงไหนลงได้มั้งน่ะ มีตรงไหนที่จะลงไปข้างล่างได้มั้งน่ะ ตรงนี้ลงได้ปะ เก็บของได้ปะเนี่ยตรงนี้ ตรงนี้เก็บของไม่ได้อ่ะ ตรงไหนมีที่ลงมั้งน่ะ ไม่มี ตรงนี้เขาไม่ได้ อ๋อ ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้เราเดินผ่านมาไม่มองอะไรเลยเนาะ ถ่านไฟฉายอันนึงนะครับ โอเค โอ้ยรอยมือเราเนาะ โอเค กลับห้องเถอะนะครับ โอเค รู้สึกว่าพวกนี้ก็ยังจะแปลกเหมือนเดิมนะครับ คุณเนี่ยผมบอกให้ไปทำสัญญ ศัลยกรรมหน้าใหม่ๆ เนาะ ก็ไม่ยอมไปทำเนาะ คนนี้ก็ปรับปรุงขาด้วยเนาะ โอ้เกาหน้ามีปัญหาอะไรไหมเนี่ย ไปเช็คสมองมั่งนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นบ้าขั้นรุนแรงนะ โอเค บ๊ายบายนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ โอเค เดี๋ยวจะเอารอยเลือดมาฝากนะครับ เฮ้ย เอาไงดีโอ้โห เอ้ย อะไรเนี่ย พังแล้วมั้งเนี่ย โหตกใจ ทีตอนมาแม่งไม่น่านะเว้ยตอนกลับแม่งมาอือหือ รู้แม่งดิหดตัวหดตัว เหมือนเหมือนคน คนไม่เต็มอะเนาะเออมันก็ไม่เต็มหรอกไอ้นี่มันโรงพยาบาลบ้า เออยังไงวะเนี่ยโอ๊ยมึนตึบเลยนะ อย่านะอย่าอย่าคิดว่าต้องลุกขึ้นมาเนาะ ปิดประตูให้นะขอให้โชคดีสำหรับการเล่นคอมพิวเตอร์นะ โอเค ไปทางไหนต่อล่ะ ทางนี้ ลงไปข้างล่าง ขึ้นขวา เอาขวาก่อนละกันเนาะ อุ้ยใครวะ ตกใจ โห แม่งวิ่งมาออกจากช่องไหนเนี่ย มาเดี๋ยวผมช่วยทำความสะอาดเนาะ หุย โอเคปิดประตูให้ละกันนะ เออ โชคดีมีชัยนะครับเอออยากจะถามว่าคุณไปทำอะไรในอ่างส้วมเนาะ ไม่ใช่ละเออ ไม่ใช่นะนะโอเคไปเล่นกันต่อนะครับ โอเคนะฮะ ในนี้มีอะไรไหมเอ่ย มีแค่ก้อนถ่านไฟฉายอันเดียว โหดูดูท่ามันนอนตายดิ ไปแคสติ้งที่ไหนมาเนี่ย โอเค ไปกันต่อ โอเคนะแล้ว นี่คีย์การ์ดนะคีย์การ์ดเปิดไปห้อง เนาะแล้วก็ปิดปิดปิดได้ด้วยเนาะ โอเคนะ เราต้องจับจองที่เอ่อ กล้องอันนี้นะ หวังว่ามันคงจะไม่มีอะไรเนาะเฮ้ย ไอคนนั้นนี่ว่ะ ไฟดับไฟดับ อะไรอะเสียงอะไรอะเฮ้ย ไออ้วนไออ้วนมาหรือเปล่าล่ะใช่อ้วนมะ ใครพังประตูอะ นั่นไงว่าแล้วไออ้วนแน่นอน โอ้ย โอ้ย เฮ้ยอย่ามาเปิดล็อกเก็ตดิ อุ้ยมันเปิดล็อกเก็ตข้างๆมันเปิดตู้เซฟข้างๆโอเคมันไม่เปิดตู้เรานะยังดี
เปิดแล้ว
ไม่เปิด ไปดิรีบไปรีบไปชิวๆรีบไปเถอะ เอ้ยอ้วนรีบไปดิ เดี๋ยวหันไปนั่นเลย ไอ้อ้วนมันมามันมาอีกแล้ว มันมาหรือว่ามันเข้าห้องอีกห้องหนึ่งวะ มันคงไม่มาแล้วนะ เปิดไม่ได้นะ ปิดห้องนี้ด้วยนะครับ โอเค เปิดไม่ได้ด้วย เปิดไม่ได้ด้วย รีบหนีออกไปจากตรงนี้กันก่อนนะครับ เราลงไปข้างล่างกันนะครับ เป็นน้ำเนาะ ก็ เราขอจบลงที่ part นี้ก่อนละกันเป็น part ที่สองนะ เอ่อ ไม่อยาก ยังยังไม่อยากไปต่อนะ กลัวมีอะไรอีกนะ โอเค ไม่ได้มีอะไรแบบนั้น คือแบบ เออ มันตกใจเนาะ โอเค เดี๋ยวไปต่อ part สามกันนะครับ โอเค เดี๋ยว พอลงคลิปนี้เสร็จ ลงคลิปนี้เสร็จนะครับ ก็จะเป็น ไม่ใช่ดิ คือ เกมบูลลี่นะ จะลงก่อนคลิปนี้นะครับ โอเค ก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ บูลลี่นะครับ มาเล่นให้ดูแล้วนะ แต่ก็เล่นไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่เนาะ ก็ พอคลิปบูลลี่ออก part part นี้ก็ออกไปด้วยนะครับ โอเค อย่าลืมติดตามกันนะครับ บ๊ายบาย